เดิน cardio แต่หัวใจเกินโซนตลอดเลย มันต้องทำยังไงอ่ะพี่ วันนี้นะครับผมอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอ่ะพอบอกว่าเฮ้ยต้องไปเดิน cardio นะ พอเราเริ่มจะรู้ว่า heart rate ต้องเต้นเท่าไหร่ แล้วต้อง cardio โซนสองยังไงเนี่ย พอเราไปทำจริงๆอะครับมันเกินโซนครับ หัวใจมันเกินโซนครับ สมมุติว่าอ่าโซนสองเราอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ บางคนซัดไป ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแล้วมันต้องแก้ยังไงนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเรา cardio อะครับคนใหม่ๆที่แบบคุมโซนไม่ได้มันเป็นอยู่สองสาเหตุครับสาเหตุแรกคือเราไม่รู้ความเร็วเนี่ยความเร็วและความชันของลู่วิ่งที่เราทำเนี่ยไม่รู้ว่ามันต้องเท่าไหร่แน่เราก็เลยแบบปรับมั่วๆไปเฮ้ยให้มันชันขึ้นมาเยอะๆเดินเร็วๆหน่อยมันเลยมีโอกาสทำให้อ่าโซนหัวใจเราอ่ะมันเกินทีนี้ผมอยากจะอธิบายอาจจะแบบแก้ตรงนี้ให้นะครับคือเราดูก่อนว่าความเร็วที่เราเดินไหวอ่ะเดินได้เร็วเท่าไหร่นะครับเอาความเร็วก่อนนะอย่าเพิ่งชันนะแล้วพอเดินเดินเร็วได้สมมติเดินเร็วห้าแล้วเราก็เพิ่งมาดูว่าเฮ้ย heart rate อ่ะมันถึงหรือยังถ้ายังไม่ถึงค่อยๆปรับความชันขึ้นละ step ทีละ step ทีละ step แบบนี้ครับแล้วเราก็ค่อยจำไว้ว่าอ๋อความเร็วความชันเท่านี้มันถึงหัวใจโซนสองได้นะครับอันนี้คือวิธีทางแก้ส่วนอันที่สองนะครับที่มันเกินโซนหัวใจมันเกินนะครับถ้าพี่หนูก็ปรับแล้วนะความเร็วก็เท่านี้นะพอสักพักอ่ะมันไปโซนสามโซนสี่ทำยังไงอันนี้นะครับมันเพราะว่าเราไม่ค่อยแข็งแรงครับระบบแบบระบบหายใจหัวใจแล้วหลอดเลือดเราอาจจะไม่ค่อยฟิตครับเราลองสังเกตดิง่ายๆคนว่ายน้ำนักกีฬาว่ายน้ำอ่ะโอ้โหเขาว่ายทีนึงเนี่ยเขาจะขึ้นมาหายใจนานๆครั้งเห็นว่าเขากั้นหายใจได้นานมากนะครับระบบการใช้ออกซิเจนของร่างกายเขามันดีมากมันฟิตมากหรือเอาง่ายๆอ่ะเดินขึ้นบันไดบางทีก็ไม่เหนื่อยนะครับบางคนไม่เหนื่อยแต่ทำไมบางคนแบบครึ่งชั้นก็เหนื่อยแล้วอันนี้แหละคือความฟิตของหัวใจนะครับเราอาจจะไม่ค่อยฟิตนะครับมันเลยทำให้เราเกินโซนได้และทีนี้แล้วมันต้องแก้ยังไงเรื่องนี้นะครับเวลาแก้นะไม่ต้องแก้อะไรครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะ Amazing กับการปรับตัวของร่างกายคืออะไรรู้ไหมสมมติเราเดินสองอาทิตย์โอ้โหมันเกินโซนตลอดเลยไปโซนสามโซนสี่ไปโซนสองโซนสามแบบโซนสามโซนสี่ตลอดเลยมันเกินเกินช่างมันครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยว สองสาม อาทิตย์ต่อมาเราจะรู้ว่าเฮ้ย เร็วก็เร็วเท่าเดิมชันก็ชันเท่าเดิมหัวใจไม่ไปแล้วไม่ไปโซนสามแล้วอยู่ที่โซนสองแล้วนั่นแหละครับคือเราฟิตขึ้นนะครับขอแค่ให้ทำอย่างต่อเนื่องแล้วบางคนก็ยังสงสัยอีกว่า พี่เขาบอกว่าโซนสองมันลดไขมันได้ดีนะแล้วถ้าเกิดไปโซนสามมันจะใช้ไขมันไหม อย่างนี้ครับคือถ้าเกิดเรายังคุมโซนไม่ได้ไม่เป็นไรไปโซนสามก็ได้ขอแค่ให้ได้ทำยังไงมันก็ใช้พลังงานอยู่ดีนะครับขอแค่ให้ได้ทำไม่ต้องไม่ต้องกังวลเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะค่อยๆเก่งเองแล้วเราจะค่อยๆปรับแล้วเราจะค่อยๆรู้ตัวเองว่าเราจะไปอยู่โซนไหนต้องทำยังไงนะครับอันนี้แหละคือวิธีทางแก้แล้วก็เหตุผลว่ามันเป็นเพราะอะไรเราต้องแก้ยังไงใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับแบบหนึ่งๆในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่ได้เลยนะโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงอยู่บ้านก็กินได้ออกนอกบ้านก็กินได้นะครับไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มทุกมื้อแน่นอนนะครับสองโปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบไหนอยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างไม่มีประสบการณ์ไม่มี ไม่มีอุปกรณ์ต้องทำยังไง ผมสอนตั้งแต่ต้นจนสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ สาม โปรแกรม cardio เนี่ยต้อง cardio แบบไหนโซนหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่กี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน ผมบอกหมดแบบละเอียดในไลน์ส่วนตัวแบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับในคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับจะไปถึง สามแสน sub ครับ